สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แหม่มจะพามาดูเสื้อโบราณของแม่นะคะ เป็นเสื้อที่ยายให้แม่มานะคะ ก็จะมีรอยขาดเนื่องจากว่าหนูกัดนะคะ นี่เป็นเสื้อน่าจะประมาณ สามสิบสี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้น่าจะตั้งแต่รุ่นยาย ตอนนี้ยายพี่แหม่มก็อายุน่าจะประมาณ แปดถึงเก้าสิบ แล้วนะคะ น่าจะ แปดเก้าสิบ แล้วนะคะ ตอนนี้ เสื้อตัวนี้ก็น่าจะมีอายุนานมาก อันนี้ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยขาดเหมือนกันนะคะ แต่พี่แหม่มคิดว่ามันน่าจะซ่อมได้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าพี่แหม่มจะมาลงวิธีการซ่อมเสื้อตัวนี้ให้ดูนะคะ ครั้งนี้มารีวิวให้ดูก่อนนะคะว่าเสื้อโบราณตัวนี้มันนานแค่ไหน ลายสวยมากนะคะ แต่เดี๋ยววันหลังเราจะมาปักลายนี้กันค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย